นี่ ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวเฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ อืม นึ่งใส่ไฟฟ้าสุกไวขนาด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับข้อยคือคนเก่าคนเดิม เสียงบ่ เสียงบ่หวาน บ่หวานเด้อพี่น้องก็เว้า แบบที่พูนี่แหละ มื้อนี้สิแกงไก่เนาะ ทุกคนเข้ามาเบิ่งสงสัยว่าแกงไก่จั่งใดแนมเห็นแต่ผัก ก่อนสิแกงเราก็ต้องมาเก็บผักใส่แกงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เก็บผักบะอึแล้วก็ ผักอีตู่ ผักมะอึเราก็พอได้เก็บพอได้กินเนาะ ปลูก บ่ได้หวัง กินหมากกินอิหยังดอก หวังกินยอดนี่แหละ กินเล็กน้อยๆก็มีความสุขแหละ เราของที่เราปลูกเอง นี่เราก็ตัดเอาโลด นี่ ได้มาแล้วหนึ่งอัน อย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจคะแนนกดไลค์กดแชร์นำกดติดตามให้คะแนน ใจ เป็นกำลังเออกำลังใจให้ข้อย เฮ็ด YouTube ก็ ท้อแหน่แหล้วเนาะบ่มีคนติดตามหลาย แต่ก็บ่เป็นหยังก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ สิตัดเอา เก็บผักบะอึแล้วเราก็สิมาเก็บผักนางตู่ไปใส่แกงเนาะ ใส่แกงไก่ตี ของเราเก็บเอาเลย สีบางๆแหน่เพราะว่าตัดให้หลานมื้อนั้น ตัดให้น้องกับหลานเอาไปบักหลายหนึ่ง ไปแจกเขา เอาไว้ก็บ่กินบ่ทันแจกไปซื่อๆเสียดาย เก็บไปให้เขา เดี๋ยวถ้าบ่กินเองก็ ไปแจกจ่ายคนข้างห้องก็ได้ ตัดให้เขาหลายๆ สิเด็ดเอาตามใจมักเนาะ ปลูกเองกินเองแซ่บหอม ปลอดภัย มันประหยัดประหยัด ซื้อ ลงหลายเติบ ของเรามีเราก็เก็บเอง ถ้าบ่มีตอนบ่มีนี่ต้องซื้อสามกำสิบบาท ถ้ามีจั่งซี้เราก็ประหยัดลงอีกหน่อยหนึ่ง พอแบบ บ่เปลืองเงินในกระเป๋าเนาะ เก็บเรียบร้อย เดี๋ยว ไปแกง ไปเบิ่งตอนแกงเลยผักมะอึก็ได้ส่ำนี้ ได้บ่หลายดอกปลูกบ่หลาย โอเคนะพี่น้อง เริ่มแกงไก่ของเราได้เลย มาคั่วก่อน คั่วมันสุกก่อนจั่งแกง ດັບຄາວໄດ້ถ้าเราคั่ว ใส่น้ำลงไป ໜ້ອຍໜຶ່ງ ใส่น้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็คั่วมันแห้ง ให้มันสุกแล้วค่อยเอาน้ำข้าวเบื่อลง ตอนคั่วก็ใส่หัวไชไคร้แล้วก็บักขาม ที่ไก่ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำข้าวเบื่อกับแจ่วบักพริกลงไปเลยนี่ ใส่ คือสิเผ็ด ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำพอได้ซด แล้วรอมันเดือด แล้วก็สิปรุง โอเคน้ำหม้อของเราก็เดือดที่เรียบร้อยเราก็สิมาปรุง อันดับแรก ใส่แป้งนัว น้ำปลาแดก ใส่หน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลา น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ปรุงแล้วหาใส่ผักบะอึใส่ต้นหอม ไปผักอีตู่ใส่นำหลัง แกงไก่ตี ปรุงเรียบร้อย พักไว้ ชิมก่อน นัวปลาแดก อืม พอใส่ปลาแดกเพิ่ม พักสักครู่ โอเค สุกที่เรียบร้อยแล้วไก่เราสุกแล้ว ใส่ผักนางตูลงไป กับใบต้นหอม เอ้ยบ่แม่นใบต้นหอม ใบอันนี้ก็แม่นแหละต้นหอม ถูกต้องแล้วผักบัว ใส่ปุ๊บหอม ชิมเบิ่งอีก แซ่บหรือยัง พอดีล่ะ แซ่บ แกงไก่ตี ปิดที่เรียบร้อย มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน อืม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แกงไก่ของเรา นี่น่ากินบ่ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้แหน่ สู้ไปพร้อมกันเนาะ ไปแล้วสบายดี